สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้อง วันนี้วันจันทร์วันที่ 11 สิงหาคม 2025 วันนี้ก็ฉลองนักบุญคลาราพรหมจารีนะครับ ประวัติของท่านก็น่าสนใจนะครับก็เป็น ประวัติที่มีนักบุญที่เป็น คู่กันก็คือนักบุญฟรังซิสอาซิซีนะครับ คลาราเป็นธิดาของท่านเคาท์ ท่านเธอได้ฟังคำเทศนาของนักบุญฟรังซิสในเมืองอาซิซีจนเกิดความประทับใจจึงเรียนต่อท่านว่าเธอปรารถนาจะถวายชีวิตแด่พระเป็นเจ้า จากนั้นทั้งคลาราและฟรังซิสจึงกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน เมื่อคลาราอายุ 18 ปีในวันอาทิตย์ใบลานเธอได้รับใบลานจากมือพระสังฆราชแห่งอัสซิซี และในคืนนั้น เธอได้ออกจากปราสาทของตนพร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งตรงไปยังวัดที่ฟรังซิส และเพื่อนๆ ผู้ร่วมงานของท่านอยู่คาราได้เข้าพิธีปฏิญาณถวายตนฟรังซิสเป็นประธานในพิธีตัดผมอันงดงามของเธอ และฝากเธอไว้กับพระคินีคณะเบเนดิกตินในเมืองนั้น ภายหลังเธอได้ตั้งคณะนักบวชชื่อคณะคาลิส ต่อมาพี่สาวและมารดาของเธอ ตลอดจนบรรดามิตรสหายตระกูลสูงศักดิ์ก็ได้สมัครบวชในอารามของเธอวันหนึ่งเธอได้อัญเชิญศีลมหาสนิทไว้ที่ประตูอารามขณะที่ศัตรูพระศาสนจักรจู่โจมอารามเธอคุกเข่าสวดภาวนาขอความช่วยเหลือจากพระ จนศัตรูนั้นก็หนีไป เธอป่วยอยู่ตลอดเวลา 28 ปี มีแต่สิ่งเดียวที่ช่วยให้เธอเข้มแข็งอดทนได้ก็คือศีลมหาสนิท ถึงแก่คำในปีค.ศ. 1253 นะครับนี่ก็เป็นประวัติย่อๆของนักบุญกาลาก็เป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมีความศรัทธานะครับ เป็น ผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นลูกของเขาหมายความว่าเขาก็ขุนนางเลยนะก็มีฐานะร่ำรวยนะครับแต่ว่าในเวลาเดียวกัน ท่านก็เป็นคริสตชนที่มีความเชื่อความศรัทธาและก็เมื่อฟังเทศของนักบุญฟรังซิสอาซิซีเธอก็ประทับใจและเธอก็ตัดสินใจที่จะ บวชเป็น ซิสเตอร์ที่จะปฏิญาณตนนะ ก็เมื่ออายุ 18 นั้นมาฟังแล้วก็ไปหานักบุญฟรังซิส อาซิซีก็ได้ปฏิญาณตนและได้บวชและภายหลังก็ได้ตั้งคณะ คาริสนะก็ มีสมาชิกก็มากมายนะครับแล้วใน ประวัติศาสตร์ก็บอกว่าทั้งนักบุญคาราและนักบุญฟรังซิสอาซิซีก็เป็น เพื่อนทางวิญญาณที่ปรึกษาหารือและก็ได้รับพรจากพระเป็นเจ้าจนกระทั่งมีคนในสมัยของเราเนี่ยนะเมื่อ หลายสิบปีมาแล้วก็ได้สร้างภาพยนตร์นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติของท่านนักบุญทั้งสองนี้ได้ชื่อภาษาอังกฤษก็บอกว่า Brother Sun and Sister Moon นะอันนี้เราก็เคยนะประวัติ ของท่านนักบุญทั้งสองอยู่ในสมัยเดียวกันนะครับแล้วก็ได้มีความรักอย่างบริสุทธิ์ใจ ต่อพระเป็นเจ้าเป็นเพื่อนทางวิญญาณของกันและกัน วัด พระศาสนจักรก็ตั้งวัดในเมืองอัสซีซีเนี่ย เมืองอารามนักบุญฟรังซิสอาซิซีก็อยู่มุมหนึ่งเนินเขาหนึ่งนะครับและ นักบุญ วัดของนักบุญคาราก็อยู่อีกเนินเขาหนึ่งก็เดินไปประมาณสักน่าจะสัก กิโลกว่า2 กิโลแต่มันเดินลงเขาขึ้นเขาขึ้นไปก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ แล้วใครที่ไปแสวงบุญที่อัสซีซีก็ไม่พลาดที่จะต้องไปเยี่ยม วิหารของนักบุญคาราวัดนักบุญคาราด้วยซึ่งอยู่ไม่ไกลก็เดินไประหว่างทางก็มี ร้านขายรูปพระขายอะไรต่างๆเราเคยไปแล้วนะครับหลายๆคนเคยไปแล้วนั่นคือสิ่งที่เราเห็นที่เราเข้าใจบรรดานักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์เมื่อมีความเชื่อความรักในพระเจ้าและรักเพื่อนพี่น้องก็จะ ช่วยกันพยุงแล้วก็ช่วยแนะนำหนทางที่ถูกต้องหนทางแห่งความรักของพระเป็นเจ้าที่จะทำให้เพื่อนพี่น้อง ได้รับความชื่นชมยินดีเพื่อนมนุษย์ได้รับความบรรเทา จากคำภาวนาของท่านคณะฟรังซิสกันหรือว่าคณะคาริสคาปูชินก็ มีสมาชิกปัจจุบันในโลกนี้ก็เยอะนะครับมีจำนวนมากและก็ทำงานอยู่ทั่วๆไป ก็เป็นคณะที่สวดภาวนาเป็นคณะที่อุทิศชีวิตเพื่อวอนขอพระเป็นเจ้าเพื่อภาวนาขอพระเป็นเจ้าสำหรับโลกใบนี้ของเราให้มีความเข้มแข็งโลกใบนี้ของเรามีสันติสุขมีความสุขที่แท้จริงนะครับเพราะนั้น คนที่ไปแสวงบุญโอกาสเนี่ยปีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าใครไปที่กรุงโรม นะ ก็ไม่ควรพลาดนะที่จากกรุงโรมก็ห่างไปประมาณสัก2 ชั่วโมงโดยรถยนต์เนี่ยก็ถึงเมืองอัสซีซีแหละและที่อัสซีซีนั้นก็จะไปแสวงบุญที่วัดนักบุญฟรังซิสอัสซีซีแล้วก็ไปเยี่ยม วัดนักบุญคาราตรงนั้นก็ได้นะครับเป็นการแสวงบุญไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็ในเมืองนั่นเองเมืองที่ซีก็มีวิหารอาสนะวิหารใหญ่ อยู่ที่นั่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้เราก็ขอให้ท่านนักบุญทั้งสองนั้นจะได้เสนอวิงวอนให้เรานั้นได้มีความรักที่แท้จริงมีความรักที่บริสุทธิ์ใจต่อพระเป็นเจ้าและต่อเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด